โอ้ยหาอยู่นึกว่าไปไหน นี่นะคะ คือที่บ้านพี่เตียมันเป็นบ้านไม้ ก็เลยหาวิธีกำจัดปลวก พวกมอดอะไรพวกนี้ด้วยนะคะ นี่ค่ะพี่ตีสั่งมาแล้วเนาะ เห็นในรีวิวอะค่ะเขาใช้กันเยอะแล้วเขาแบบได้นะคะ แล้วก็ได้ผลด้วยนะคะ เราก็เลยสั่งมาเนาะ อันนี้เป็นตัวน้ำยานะคะ ที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะสูตรออร์แกนิกด้วยนะคะ แล้วก็ไม่เป็นอันตรายกับคนแล้วก็สัตว์เลี้ยงด้วยนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่นะคะเป็นสเปรย์กำจัดพวกมอดนะคะ แล้วก็คือใช้งานง่ายอะค่ะเขามีแบบตัวหัวฉีดสเปรย์มาให้ด้วยพร้อมชุดเลยนะคะ แต่คือถ้าเกิดว่าตัวร่องไม้นะคะ หรือว่าตรงบริเวณที่เราต้องการกำจัดพวกมอดเนี่ย มันเป็นร่องแบบเล็กนะคะ ไม่สามารถฉีดพ่นเข้าไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นคือเราจะตัวอุปกรณ์เนี่ยเขามีมาให้พร้อมก็คือเป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรอะตัวฉีด ตัวนี้ค่ะเป็นเข็มฉีดเนาะก็สามารถฉีดเข้าไปตามร่องได้เลยนะคะ ให้มาพร้อมกันครบชุดไม่ต้องไปหาเพิ่มนะคะ กดสั่งซื้อนะคะ ใครที่มีปัญหาป้องกันพวกมอดนะคะ มอดไม้นะคะ ตัวร้ายเลยนะคะ ของอยู่ในตะกร้านะคะ กดสั่งซื้อได้เลยค่ะ